ค่ะวันนี้พี่รักนะคะจะมานำเสนอนะคะล้างพลังงานลบพบสิ่งดีๆนะคะก็คือว่าทำไมถึงต้องล้างพลังงานลบเพราะว่าพลังงานลบที่เราสะสมมาเนี่ยอย่างเช่นความโกรธความเกลียดความแค้นความพยาบาทอาฆาตเนี่ยพี่รักเชื่อว่ามีทุกคนเลยแล้วก็สะสมมาแบบว่าโอ้ไม่รู้ว่าหลายปีหรือว่ากี่ภพกี่ชาติสะสมมาใช่ไหมคะพี่รักถึงบอกว่าก่อนที่จะมาเจอสิ่งดีๆเนี่ยเราต้องล้างพลังงานลบก่อนที่จิตเราจะมีพลังเพื่อที่จะมาเสกหรือว่าเนรมิตหรือว่าทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องล้างสิ่งที่ตกค้างในใจเราออกก่อนนะคะก็คือว่าทำยังไงเหรออย่างเช่นพี่รักก็จะบอกว่าล้างพลังงานลบก็คือว่า1ทำความสะอาดสถานที่นะคะให้มันสะอาดสถานที่ก็คือว่าห้องเช่าหรือว่าบ้านพักหรือว่าคอนโดหรือว่าเขาเรียกอะไรอะ ที่พักผ่อนของเราอะนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นห้องเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่า เต็นท์ก็ได้คือทำให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็ให้มันน่าอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่รักชอบทำประจำก็คือว่าการเปิดเสียงเสียงเนี่ยมีพลังนะคะเสียงเนี่ยจับต้องไม่ได้ใช่ไหมจับต้องไม่ได้ก็คือว่าแต่มีพลังมากเลยเพราะว่าอารมณ์เราจะไปเลยถ้าเกิดพี่รักก็ตอนเช้าชอบเปิดเพลงบรรเลงกล่อมบ้านเปิดเพลงบรรเลงก็คือใช้ง่ายๆคือเปิดใน YouTube เนี่ยค่ะใช้ Wi-Fi ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะแล้วก็ เดี๋ยวนี้พี่รักก็ซื้อลำโพงเล็กๆมาลำโพงก็ไม่แพง 400-500 เองลำโพงที่จะมาต่อมันก็กระหึ่มมันก็ดังใช่ไหมคะ ให้เสียงช่วยล้างพลังงานลบนะคะบางทีพี่รักก็จะเปิดเสียงบรรเลงเพลงบรรเลงช้าๆเพลงกีตาร์บ้างเปียโนบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ เป็นบทสวดเจ้าแม่กวนอิมหรือว่าบทสวดอะไรก็ได้หรือว่าเป็นเสียงระฆังเสียงจะมีพลังนะคะพี่รักอยากจะบอกว่าอะ อย่างถ้าเกิดเป็นดนตรีที่แบบเร่งเร้าไงคนก็อยากตีกันใช่ไหมคะ <laughs> อยากตีกันอย่างทะเลาะกันอย่างงานเขาเรียกอะไรงานคอนเสิร์ตหรือว่างานอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้คนแบบโอ้ยอยากเต้นอยากเขาเรียกอะไรอะขยับเขยื้อนร่างกายเห็นไหมเขามีพลังของเขานะโดยที่ คือมันมองไม่เห็นน่ะแต่ว่ามันมีพลังอะใช่ไหมคะ พี่รักก็บอกว่าใช้เสียงอะเสียงอะล้างพลังงานลบในร่างกายมันจะทำให้สมองเราปลอดโปร่งโล่งอะแล้วก็เสียงระฆังอะพี่รักชอบมากเลยข้างบ้านพี่รักก็จะติดเขาเรียกอะไรโมบายใช่ไหมคะก้องเก้งก้องเก้งก้องเก้งมันน่ารักมากเลยฟังแล้วเวลาลมมาเนี่ยเพลินอะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอะนะคะง่ายๆอะใช้เสียงล้างพลังงานลบนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่รักชอบพูดมากก็คือว่าหาพื้นที่ค่ะหาเวลาอยู่คนเดียวนี่เป็นการล้างพลังงานลบโดยเขาเรียกโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติเลยเพราะอะไรอยู่คนเดียวถึงล้างพลังงานลบได้เพราะว่าเราไม่ต้องเสพไงไม่ต้องเสพข่าวสารคนที่มาคุยกับเราเนี่ยลองทบทวนดูเนี่ยส่วนใหญ่อะ 80% อะไม่ค่อยจะมีเรื่องดีๆใช่ไหมคะบางคนก็โอ้เรื่องปรับทุกข์บ้างละเรื่องสามีบ้างละเรื่องแฟนบ้างละเรื่องลูกบ้างละเรื่อง ความเป็นอยู่เรื่องเงินเรื่องทองบ้างละมีแต่แบบว่าคือเราเหมือนเราไม่ได้อยู่กับตัวเองอะเราก็รับอะเราเสพมาตลอดเลยอะเสพพลังงานลบเสพคำพูดเหมือนการดูหนังที่แบบรุนแรงอะการหนังแบบฆ่ากันอะหรือว่าเขาเรียกอะไรทะเลาะกันเราก็อินไปในนั้นอะรู้ไหมคะว่าเราได้เสพพลังงานลบเข้ามาโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะเนี่ยพี่รักก็บอกว่า ใช้ให้เขาเรียกอะไรอะให้อยู่คนเดียวค่ะเพื่อที่จะล้างพลังงานลบด้วยบางคนบอกว่าอุ๊ยออกไปหาธรรมชาติแบบพี่รักไม่ได้หรอกออกไปนั่งปฏิบัติธรรมไปเขาเรียกอะไรอะไปสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไปนั่งดูลมหายใจแบบพี่รักไม่ได้หรอกไม่ได้ก็อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านเปิดเพลงบรรเลงเบาๆแล้วก็ทำงานบ้านไปลองดูนะคะแล้วแบบมันจะเพลินอะมันจะพี่รักชอบมากเลยการที่แบบว่าเปิดเพลงบรรเลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็คือทำงานบ้านทำนี่นู่นนั่นคือเหมือนได้อยู่กับโลกส่วนตัวเราแล้วเป็นวินาทีที่แบบว่าใจเราไม่คิดอะไรอะ ใจเราไม่คิดใจเราไม่ฟุ้งซ่านพอใจเราไม่คิดอะไรอะ จิตเราก็สงบใช่ไหมคะพอจิตเราสงบเนี่ยวินาทีนั้นนะพี่รักบอกเลยว่าเป็นจิตที่สะอาดถ้า พี่รักบอกว่าให้ฝึกสมาธิฝึกสติเพราะเราจะได้มีสติฝึกสมาธิทำให้เรามีสติใช่ไหมคะพอเราทำงานบ้านเราเปิดเพลงบรรเลงไปหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันเพลินเคลิบเคลิ้มไปเนี่ย คือในวินาทีนั้นเนี่ยพี่รักอยากจะบอกเลยว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์คือจิตเขาจะเปิดละให้อธิษฐานเลยค่ะให้อธิษฐานขอให้งานการประสบความสำเร็จนะขอให้เจอคู่ครองที่ดีนะแล้วแต่ใครที่แบบมีเรื่องอธิษฐานอะไรให้อธิษฐานตอนนั้นเลยตอนที่เราแบบเคลิ้มๆที่เราเพลินกับกิจวัตรประจำวันมันก็ทั้งซักผ้าหรือว่าถูบ้านทำกับข้าวเนี่ยคือตอนนั้นน่ะเราไม่ได้ด่าเราไม่ได้แช่งใครเราไม่ได้โกรธเราไม่ได้เกลียดเราไม่ได้เอาจิตไปแบบว่าไปมัวหมองกับสิ่งรอบกายเราใช่ไหมคะ ให้มีสติเลยค่ะให้มีสติแล้วก็รีบอธิษฐานเลยรีบพูดอะไรก็ได้ที่แบบว่า เราต้องการอะเพราะว่าพี่รักเชื่อว่าความต้องการของคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอย่างพี่รักนะสิ่งหนึ่งที่พี่รักชอบมากเลยพี่รักเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะพอต้นไม้ออกดอกโอ้โหออกดอกแล้วโอ้ยเฮงๆรวยๆนะถูกหวยนะโอ้ยเงินทองไหลมาเทมาโอ้ยอยู่ดีกินดีอุดมสมบูรณ์นะคือพี่รักจะพูดอะพูดแต่สิ่งดีๆอะคือเห็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยดอกไม้ออกดอกหรือว่าแมวคลอดลูกหรือว่าคือแบบมีอะไรเข้ามาใหม่ๆใช่ไหมคะ ให้รีบอธิษฐานเลยตอนนั้นนะเป็นจิตที่ทุกคนสะอาดจิตที่ไม่มีความขุ่นมัว ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ด่าใครแล้วก็คือไม่ได้รับพลังงานลบคือบอกเลยว่าตอนนั้นนะเป็นจิตที่สะอาดจิตที่เปิดเหมือนที่เขาบอกว่าตอนที่กำลังจะใส่บาตรพระใช่ไหมคะ ตอนที่เรากำลังจะใส่บาตรพระพี่รักเชื่อเลยว่าไม่มีใครที่แบบมัวที่จะไปโกรธไปแค้นไปด่าใครทุกคนจะสงบมากเลยตอนนั้นใช่ไหมคะ โอ้ยสงบมากเลยเขาค่อยหย่อนตอนนั้นที่คุณหย่อนอะหย่อนอะไรก็ได้หรือว่าให้ของใครหรือว่าทำอะไรก็ได้ จิตจะสะอาดมากเลยให้คุณรีบอธิษฐานเลยค่ะไม่จำเป็นเฉพาะว่าเราจะต้องไปทำงานบุญหรือว่า ไปงานพระป่ากฐินหรือว่างานบุญใหญ่ๆไม่จำเป็นนะคะจิตเราจะสะอาดทุกเมื่อถ้าเรามีสติแล้วเราที่เรากำลังที่แบบว่าใจเราแบบว่าเคลิ้มใจเราเคลิ้มใจที่แบบเราอยู่คนเดียวอะเราที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้องกับเราเลยนอกนั้นอะคือแบบมันจะรวมๆแล้วมันจะสะอาดมากเลย นั่นคือจิตเปิดค่ะ อธิษฐานนะคะลองดูนะคะลองดูนะคะเพราะว่าทุกคนมีงานทำที่แบบว่า ต้องออกไปเนี่ยสู้รบตบมือกับโอ้โหแบบไหนจะสถานการณ์โควิดไหนจะเพื่อนทำงาน ไหนจะแบบโอ้โหจิปาถะออกไปนอกบ้านเนี่ยทุกคนก็เจอพลังงานลบแล้วใช่ไหมคะกลับบ้านอ่ะกลับที่พักอาศัยเราให้เวลากับตัวเองการล้างพลังงานลบให้กับตัวเองนะคะสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะอย่าเพิ่งเชื่อพี่รักค่ะขอให้ลงมือทำนะคะแล้วก็ปาฏิหาริย์มีจริงถ้าคุณเชื่อและศรัทธาและปฏิบัติอันนี้สำคัญมากเลยปฏิบัติอ่ะฟังพี่รักพูดอ่ะก็ดีนะคะ คนนั้นพูดก็ดีแต่ขอให้มีศรัทธาแล้วก็เชื่อแล้วก็ลงมือปฏิบัติค่ะเพราะว่าสิ่งที่พี่รักบอกต่อเนี่ยก็คือว่าไม่ได้เสียเงินเสียทองเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่เนี่ยธรรมชาติพลังงานรอบตัวเรา มีทุกคนเลยอากาศเนี่ยคะให้ดูลมให้นั่งดูลมหายใจของเราอากาศมีทุกคนเลยทุกคนอยู่รอบตัวพลังงานดีๆใช่ไหมคะเนี่ยอย่างวันนี้พี่รักก็มีเนี่ยผลไม้หรือว่ามีรูปปลามีรูปต้นไม้เนี่ยนี่ก็คือพลังงาน คืออย่างผลไม้ก็คือเหมือนพลังงานความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะทุกอย่างเรามองได้หมดเลยอ่ะเป็นพลังงานทั้งหมดเลยอย่างกล้วยที่อยู่ในเขาเรียกอะไรในตะกร้าเนี่ยอย่างส้มที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยอ่ะบางคนบอกอ่ะแค่กล้วยนะแค่ส้มนะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงเฮ้ยมันมีความอุดมสมบูรณ์คือเขาจะมีพลังงานบอกเราเลยอ่ะกินอันนี้แล้วอิ่มนะอะไรอย่างเงี้ยกินส้มแล้วสดชื่นนะใช่ไหมคะเนี่ยพลังงานอะพลังงานโดยอัตโนมัติเลยพี่รักต้องบอกว่าคลิปที่แล้วพี่รักต้องบอกว่าใช้พลังงานรอบตัวเราให้เป็นประโยชน์ค่ะนะคะแล้วก็อยู่คนเดียวนะคะแล้วก็คุณจะล้างพลังงานลบได้ดีที่สุดหาเวลาอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็สิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอนค่ะพี่รักเชื่อค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะด้วยความปรารถนาดีนะคะขอบคุณค่ะ